เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 23 มีนาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนกับเรื่องของคริสเตียนเอริคเซนโดยเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะครับคริสเตียนเอริคเซนกองกลางวัย 31 ปีของทัพปีศาจแดงได้มีการแชร์ความคืบหน้าการบาดเจ็บของเจ้าตัวผ่านทางอินสตาแกรมนะครับซึ่งในโพสต์ดังกล่าวก็จะมีด้วยกัน 3 รูปโดยแต่ละรูปนะครับก็จะเป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวและกับรูปล่าสุดนะครับตอนนี้คริสเตียนเอริคเซนสามารถสวมสตั๊ดได้แล้วซึ่งเรียกได้ว่านี่คือข่าวดีของกองทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริงเลยครับหลังจากในตอนแรกที่มีการประเมินอาการบาดเจ็บนะก็มีการคาดว่าเอริคเซนน่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนหรือว่าอย่างน้อยก็ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมครับอย่างไรก็ตามทั้งจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากในช่วงก่อนหน้าและก็รูปภาพที่เอริคเซนได้โพสต์ออกมานั้นก็ค่อนข้างมีลุ้นนะครับว่าเราจะได้เห็นกองกลางชาวเดนมาร์กรายนี้กลับมาลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงได้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับในเกมที่เราจะบุกเยือนนิวคาสเซิล เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทางสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Sky Sports โดยจากรายงานนะครับเผยว่ากลุ่มทุนของกาตาร์ซึ่งนำโดยชิคจาซิมได้ยื่นข้อเสนอที่แพงที่สุดในโลกในการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับทางตระกูลเกลเซอร์พิจารณาไปแล้วซึ่งกับตัวเลขดังกล่าวนะครับคาดว่าจะอยู่ที่ราว 5.5 พันล้านปอนด์ด้วยกันนอกจากนี้ครับ Sky Sports ก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าทางตระกูลเกลเซอร์น่ะไม่ได้มีความสนใจเลยแม้แต่น้อยครับว่าเจ้าของใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจะเป็นใครเนื่องจากพวกเขาสนใจเพียงแค่ว่ากลุ่มทุนไหนก็ตามยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ดีกว่ากันก็เท่านั้นครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทางเทเลกราฟฟุตบอลกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกันโดยสื่อเจ้านี้นะครับที่ออกมาระบุว่านอกจากข้อเสนอของชิคจัสซิมในการซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดที่จำนวน 5.5 พันล้านปอนด์แล้วยังมีส่วนต่างอีกประมาณ 1.5 พันล้านปอนด์นะครับในการเข้ามา renovate สโมสรแมนยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่ซึ่งใน 1.5 พันล้านปอนด์นี้นะครับก็จะมีการสร้างสนามใหม่หรือว่าการ renovate สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดขึ้นมาให้ดีกว่าเดิมเงินสนับสนุนทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงที่มากขึ้นการเอาใจใส่และก็เฟ้นหานักเตะเยาวชนที่มีความสามารถเข้ามาสู่ทีมเยาวชนของสโมสรและก็สุดท้ายนะครับการสร้างสนามซ้อมขึ้นมาใหม่ให้มีความทันสมัยมากกว่าเดิมซึ่งกับงบทั้งหมดนี้นะครับและก็รวมกับเงินที่เทคโอเวอร์สโมสรแล้วก็จะตกอยู่ที่ราว 7,000 ล้านปอนด์ด้วยกันครับเรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของมาเซล ซาบิเซอร์กับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนด้วยจากรายงานนะครับระบุว่าบาเยิร์นค่อนข้างชัดเจนครับว่าพวกเขาไม่มีแผนสำหรับมาเซล ซาบิเซอร์ในซีซั่นหน้าส่วนทางทัพปีศาจแดงนะครับจะทำการตัดสินใจอีกทีในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้ว่าจะเลือกซื้อขาดมาเซล ซาบิเซอร์มาร่วมทีมหรือไม่ครับทั้งนี้ตามรายงานของโรมาโน่นะครับก็ระบุว่าตัวซาบิเซอร์น่ะมีความต้องการจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป 100% ครับทว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผลงานของตัวเขานะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนระหว่างช่วงยืมตัวนี้ครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของร็อบดอลสันกันบ้างครับในเรื่องของแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของสเปอร์โดยจากรายงานเผยว่าแฮร์รี่เคนเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยครับและทางทัพปีศาจแดงนะครับก็พร้อมจะเจรจากับดานิเอลเลวีประธานสโมสรสุดเขี้ยวของสเปอร์ถึงแม้ว่าการเจรจาครั้งนี้อาจจะต้องลากยาวไปถึงช่วงปลายตลาดซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์ก็ตามครับต่อเนื่องกับข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับวันนี้ก็มีรายงานจากร็อบดอลสันที่ออกมาระบุว่าสเปอร์ให้ความสนใจจะดึงตัวดีนเฮนเดอร์สันซึ่งปัจจุบันแมนยูไนเต็ดปล่อยให้กับฟอเรสต์ยืมตัวไปนะครับเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หากว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดตัดสินใจจะปล่อยเฮนเดอร์สันออกจากทีมจริงๆซึ่งกับข่าวดังกล่าวนี้นะครับก็มีความเชื่อมโยงกับข่าวของแฮร์รี่เคนตรงที่แมนยูไนเต็ดนะครับอาจจะใช้ดีนเฮนเดอร์สันเป็นหนึ่งในข้อเสนอในการขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมและกับความสนใจของสเปอร์ในดีลของดีนเฮนเดอร์สันครั้งนี้นะครับก็อาจจะทำให้ดานิเอลเลวีประธานสโมสรเปิดกว้างมากขึ้นครับในการเจรจาขายแฮร์รี่เคนกับทางทัพปีศาจแดงครับยังอยู่กับรายงานของร็อบดอลสันนะครับเรามากันที่ความคืบหน้าในการต่อสัญญากับดาบิด เดเคอากันบ้างโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดาบิด เดเคอาก็ยังคงดำเนินการอยู่นะครับโดยทางแมนยูไนเต็ดก็ยังคงชัดเจนว่าต้องการลดค่าเหนื่อยของดาบิด เดเคอาให้ลงมาอยู่ในขั้นพื้นฐานซึ่งถึงแม้ว่าค่าเหนื่อยของ เดเคอาจะลดลงมากว่า 50% นะครับแต่ก็จะได้โบนัสที่มากขึ้นซึ่งทุกอย่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับการที่ดาบิด เดเคอาจะได้ลงสนามมากหรือน้อยแค่ไหนด้วยครับหลังจากมีการขยายสัญญาฉบับใหม่ไปแล้ว มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทาง Midnight Football ที่ได้ออกมาระบุว่าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของกองทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้คือสนามที่มีบรรยากาศเกมในบ้านดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกครับโดย Midnight Football นะครับได้เปิดเผยถึงผลการโหวตของแฟนบอลออกมาดังนี้แมนยูไนเต็ดกับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกโหวตเข้ามาเป็นที่1นะครับกับผลโหวต 20.46% อันดับ 2 เป็นลิเวอร์พูลครับกับสนามแอนฟิลด์ที่ผลโหวต 17.64% อันดับ 3 เป็นอาร์เซนอลนะครับ 11.49% อันดับ 4 เป็นนิวคาสเซิล 7.56% และก็อันดับ 5 เป็นเชลซีครับ 7.06% มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของวาเวกฮอสที่ได้ออกมาระบุว่าการที่ตัวเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากถึง 18 เกมหลังจากย้ายมาแบบยืมตัวจากเบิร์นลีย์นั่นก็แสดงเห็นว่าเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงครับโดยวาเวกฮอสนะครับได้ระบุถึงเรื่องนี้ผ่านทางเดลี่เมลว่านี่เป็นการลงสนามที่เยอะเลยนะและมันก็แสดงเห็นว่าสโมสรน่ะเชื่อมั่นในตัวผมมากแค่ไหนและก็ยังแสดงเห็นด้วยว่าผมน่ะทำได้ดีมากแค่ไหนตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแน่นอนว่าการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องคือสิ่งที่ผมต้องการตอนย้ายมาที่นี่นะผมทำอย่างเต็มที่และก็พยายามช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์และตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว1แชมป์เรายังมียูโรป้าลีกกับ FA คัพให้ลุ้นต่อและกับในลีกเราเองก็อยากจะทำอันดับให้สูงที่สุดด้วยซึ่งแน่นอนว่าการจบ top four น่ะคือเป้าหมายของเราเราจะกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าดังนั้นมันก็แสดงเห็นว่าผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนั้นเช่นกันนะและการที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและการยกย่องในทีมน่ะนั่นคือสิ่งที่ดีอย่างมากเลยล่ะอย่างเกมที่เราพบกับนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์นั่นคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะบรรยากาศในสนามก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะนี่คือสิ่งพิเศษเราอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ กับแชมป์ที่เราเพิ่งจะได้มามันก็แสดงเห็นว่าเราสามารถคว้าแชมป์เพิ่มได้อีก เราทุกคนภายในทีมกระหายที่จะคว้าแชมป์ร่วมกันให้ได้มากกว่านี้ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของแฟรงค์แม็กอเวนนี่จากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ด้วยตัวเขานะครับได้ออกมามองว่าตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ควรจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วครับและการย้ายกลับไปยังเลสเตอร์น่าจะเป็นการเรียกความมั่นใจของเจ้าตัวกลับคืนมาได้อีกครั้งโดยแฟรงค์แม็กอเวนนี่นะครับได้ให้ทัศนะถึงเรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าเขาอาจจะมองกลับไปยังที่เลสเตอร์ซิตี้ก็ได้นะแน่นอนว่าเลสเตอร์สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาแต่ก็มีสิทธิ์เช่นกันนะหากว่าเลสเตอร์จะดึงแม็กไกวร์กลับเข้ามาสู่ทีมด้วยราคาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเขาเคยทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่นั่นเขาเคยเป็นตัวหลักของสโมสรอย่างเลสเตอร์ซิตี้และแน่นอนว่าตอนนี้เขาต้องได้ลงสนามให้มากที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดคือเสื้อตัวนั้นมันหนักเกินไปสำหรับเขาและก็ตั้งแต่อีกหลายคนเลยล่ะผมไม่ได้ดูหมิ่นเขานะแต่หากว่าเขากลับไปยังเลสเตอร์ซิตี้ทุกอย่างอาจจะออกมาดีก็ได้คุณก็ได้เห็นกันแล้วนี่เมื่อเขาลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษเขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดอย่างมากเขาจำเป็นต้องย้ายเพราะไม่ได้ลงเล่นมากนักกับแมนยูไนเต็ดซึ่งกับที่นั่นมันก็ดีนะเมื่อคุณเป็นกัปตันแต่มันก็แย่หากคุณไม่ได้ลงเล่นมากนักผมคิดว่าการกลับไปยังเลสเตอร์น่ะเป็นอะไรที่เหมาะสมสุดๆแล้วล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม